ครับพี่น้อง มื้อนี้พาคนงานมาตัดหญ้าเนาะนะครับ หลังศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปสวนข้างบ้านนะ ซึ่งเป็นบ้านพักของพนักงานอยู่ใน อบต. นี่แหละครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดสวนจั่งใดเพื่อลดรายจ่ายนะครับ ประหยัดนะครับ เป็นสวนปลอดสาร ได้กินผักสดๆ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นปลูกหยังแน่นะครับ พี่น้อง เอา จากอยู่ทางหน้าที่เห็นก็จะเป็นผักหวานบ้านนะครับ ผักหวานบ้าน มะเอื้อ ตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ต่อมาก็เป็นพวกผักขาหรือผักชะอมนะครับ เพิ่นตัดลงนะครับ จะเห็นว่ายอดอ่อนนะครับ เพิ่นสิเก็บผัดใส่ไข่ บางทีสิใส่แกงหน่อไม้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องฉีดยูกฉีดยาหยังเลยนะครับ ผักขา จะพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับ เพิ่นปลูกหยังแน่ อันนี้เป็นกะเพราพี่น้อง กะเพราแหล่นะครับ ผัดนะครับ หมูกะเพรา ไก่กะเพราก็ได้นะครับ เป็นกะเพราที่มีกลิ่นฉุนรุนแรงนะครับ หอมนะครับ คันผู้บ่มักก็ว่าขิว คันผู้มักก็หอมนะครับ เหมาะสำหรับที่จะรับผัดกะเพราครับ นี่พี่น้องนะครับ เป็นกะเพรานะครับ นี่ต้นบักใหญ่ ไว้มาทางนี้ผักปรังนะครับพี่น้อง ผักปรังยอดขาว ผักปรังยอดเขียว แสดงว่าเก็บกินอยู่เรื่อยนะครับ นี่นะครับ เป็นเฮ็ดประหยัดประหยัดนะครับ อันนี้ก็ฟักทองเนาะ พอได้เก็บกินยอด ใส่แกงหน่อไม้ สลับกับผักหวานบ้านนะครับ เพิ่นตัดยอดอยู่เรื่อย แสดงว่ามีการกินอยู่เรื่อยนะครับ ผักอยู่นี่นะครับ มีการเก็บกินอยู่เรื่อยเพื่อประหยัดนะครับ นี่กำลังปลงยอดอ่อนใหม่ มีฮอยตัดฮอยหยัง แสดงว่ามีการกินอยู่ประจำนะครับ ส่วนนั้นตะไคร้นะครับ ตะไคร้แกงเขานี่แหละนะครับ แล้วขวัญใจ ชาวทุ่งพาย่างเบิ่งของหัวหน้าเพิ่นนะครับ เพิ่นปลูกอีหยังเนี่ยนะครับ ที่หลักๆ อยู่นี่ก็จะมีกะเพราเนาะ ผักหวานบ้านนะครับ ผักไชยาต้นนี้ขวัญใจ ชาวทุ่งเอามาปลูกให้เพิ่นเมื่อปีที่แล้วนะครับ หักกิ่งมาสักไว้ซื่อๆ ขึ้นเสยนะครับ สูงใหญ่เร็วพร้อม หาพาพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับ เพิ่นปลูกหยังแน่นี่ ตัวนี้จะเป็นแมงลักเนาะพี่น้องเนาะ ผักอีตู่นะครับ อาจจะมีฮอยมดฮอยแมงกัดเด้อพี่น้องเด้อ แต่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใส่สารเคมี บ่ได้ใส่ยูกใส่ยาหยังนะครับ ปลูกไปตามธรรมชาตินะครับ นี่อย่างนี้ โอ้ ยานาง อ๋อ นี่ครับ ต้นย่านางนะครับ นี่หมากของเขานะครับพี่น้อง ผักหวานบ้าน แสดงว่าเฮือนนี่มักแกงหน่อไม้ ต้นนี้พี่น้องคงจะเคยฮู้จักนะครับ ผักเลียนเข็ด พี่น้องฮู้จักบ่ ผักเลียนเข็ด ก็คือต้นชุมเห็ดนั่นเองพี่น้องนะครับ ดิบๆ มันอาจจะขิวอยู่ แต่ว่าลวกสุกแล้วแซ่บพี่น้องนี่ ลวกกินกับป่นกับแจ่วคัก นะ หมากหุ่งเพิ่นก็กำลังเป็นหมากเนาะนะครับ ในกระถาง เอาเนาะไอ้เงี้ย ผัก อันนี้เป็นอิหยังนี่ บัวบกนะครับพี่น้อง กินเป็นผักก็ได้นะครับ คนงานกำลังตัดเฮ็ดงานเนาะ ขวัญใจชาวทุ่งมาคุม มื้อนี้เป็นผู้คุม ส่วนนี้ผักอีเลิศนะครับ อ่อมใส่หอย อ่อมใส่ไก่ อ่อมใส่น่องงัวนะครับ ได้เบิดครับพี่น้อง ส่วนนี้ผักแพว ผักแพวนะครับ ใส่ซั่วกบซั่วไก่ บรรดาซั่วๆ ทั้งหลายต้องยกให้ผักแพวนะครับ แล้วนี่กระดุมทอง บางบ้านเขาเจ้าก็กินได้นี่ แต่ขวัญใจชาวทุ่งบ่กล้า กระดุมทองเนาะ เนาะ ปลูกประดับปลูกงาม เบี่ยงเบนความสนใจของแมลง แทนที่สิอยากจ่อผัก แต่จะมาตอมมันนี่แทน ส่วนนี้ผักเป็ดเขียวนะครับ มีความเข้าใจผิดคิดว่าเป็นวอเตอร์เกรส บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ผักเป็ดเขียวนะครับ ผักเป็ดเขียวนะครับ บางท่านเขาจะว่าวอเตอร์เกรสนะครับ มีหลายคลิปเอาไปลงว่าวอเตอร์เกรส มันบ่แม่นนะครับ เป็นผักเป็ดเขียว จะคู่กับผักเป็ดแดง ปลูกเป็นไม้ประดับนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อมา อีหยังนี่ สีดา อ่ะ หมากหุ่งเพิ่นก็ปลูกด้วยพี่น้องนะครับ มะละกอก็ปลูกนี่นะครับ นี่ อันนี้ขวัญใจชาวทุ่งเอาไม้มาค้ำไว้ให้เพิ่น ย่านมันหัก เพราะว่ามันต้นจ้อยๆ เพิ่นหมากหลายนะครับ อ่ะ อันนี้อัญชัน เพิ่นเก็บส่งน้ำร้อนดื่มยามมื้อเช้า ต้านอนุมูลอิสระว่าซั่นว่า ผิวสวย อันนี้มะกรูดนะครับพี่น้อง มะกรูด มะกรูด ขวัญใจชาวทุ่งเคยมาตัดหญ้าให้เพิ่น เครื่องตัดหญ้ามันหลุยใส่นี่ มันสงสัยมันขึ้นใหม่ตัวนี้ <laughs> ถือให้ก็หมอง <laughs> อ่ะ เพิ่นปลูกหลายอย่างหลายแนวพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ผักเป็ดนะครับ ต่อมากับกระเพราเนาะนะครับ หลายอันพี่น้องนะครับ ข้างบ้าน ข่า ไต่ลงมาเป็นขิงเนาะพี่น้องเนาะ ขิงนะครับ แก้อืดแก้เยิง นี่แหละครับ ไอ้ขวัญใจชาวทุ่งหักกิ่งมาปลูก หักเนี่ย กิ่งซ้ำนี่แหละ เอามาเสียบจึบไว้ปีเดียวเองนะครับ ขึ้นเลยพุ่น ง่ายหนึ่งนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นหญ้าไผ่น้ำนะครับ บ่ฮู้ว่าสรรพคุณจั่งใด เดี๋ยวสิไปค้นคว้าเบิ่งอยู่นะครับ พืชผักต่างๆ ที่งามนี่ เนื่องจากตัวนี้แหละพี่น้องนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งพามาเฮ็ดให้เพิ่น พาเพิ่นเฮ็ดครับ เนี่ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สีเข้ม สีเข้มงามขนาดนะครับ เป็นหัวเชื้อได้อย่างดี ก็เฮ็ดไว้ห้าหกขวดแล้ว สงสัยเพิ่นใส่ไปแน่นะครับ เหลืออยู่เท่านี้นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ นี่นะครับ เพิ่นตากแดดไว้นะครับ เพิ่นเอามาฉีดพ่นอยู่หลังบ้านเพิ่นนี่แหละ ใส่น้ำหดแน่ ฉีดพ่นแน่นะครับ นะครับ ประหยัดนะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านพักนะครับ ลดรายจ่าย ได้กินผักสดๆ นั่นเอง มะเขือพวง มะแข้งนะ อ่ะคลิปนี้สั้นๆเท่านี้พี่น้องนะครับ พามาเบิ่งสวนย่อมๆข้างบ้านนะครับ พื้นแม้จะเป็นพื้นที่แคบๆนะครับ แต่ก็สามารถปลูกได้กินได้เนาะ นะครับลดรายจ่ายไปได้เติบหนึ่งอยู่ ก็สำคัญปลอดภัยไร้สารพิษนั่นเองนะครับพี่น้อง อ่ะคลิปนี้เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ